เห็นไหมพี่โจเห็นไหมเห็นตามันสะท้อนกลับมาไอพี่โอ้โห หนูอะไรวะ มาไม่เอาอ่ะ
มันยัดไม่ได้ไงอีกอันนึงอะ
ไม่ได้ฟังเลยอย่าเข้าไปใกล้มันเกี่ยวไว้นิดเดียว มันเกี่ยวไว้นิดเดียว
เออกัน
เห็นมันไหมล่ะพอเออมองในในจอนะเห็นมันไหม
เอ้าวิ่งออกนู่นเลยแฟน
ไก่มุดเข้าไปดิ
มันวิ่งตามมาวิ่งตามมาตัวหนึ่ง
แล้วไปดักตรงนู้นดิ
อ๋อมันเมาเหรอ
เมาเหรอพี่เฮ้ยจะโผล่แล้วไอ้ออสไปดิออส
จะโผล่แล้วจะโผล่แล้ว
เอาหินขว้างไล่มันมาดิ เอาหินขว้างไล่มันมา
มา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 
มาแล้ว
ได้ผ้าแล้วพี่เนี่ยตัวไก่ไม่ได้
มาแล้วเนี่ย
จับเลย
ไม่ต้องออกจากนี้มันจม
ออกมาแล้วออกมาแล้วไก่
เฮ้ยมันจมมันจมจม
จับเลย
เออเออ จับไว้จับไว้จับไว้ เฮ้ยจับไปอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ต้องทางงู้นอีกแล้วเฮ้ยขามันเป๋อะ
หมดแรง
เอาปิดท่อก่อน
ความช่วยเหลือ
นุกเขียนแบบดราม่าหน่อยนะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
หมาก็รอพี่
เยอะไปก่อนไก่เยอะ
เออ
ไปดูสีกางเกงเป็นขี้ไปเลย
ไอ้เหี้ยกางเกงลายกูสีสวยหมดเลย
เอาชิบหายลืมรองเท้าขาดกันไป
ขึ้นมา
อ่าขึ้นมา